พุ่นพุ่นพุ่น อุ้ย เอ้ยอยากแก่ล่ะพี่น้อง อุ้ยอ่อนซ้อนเด้ว่ะ อ่อนซ้อนดอกเห็ดเด้เหรอ มาจ้ะพี่น้องจ้า สิเบิ่งฟังใดก่อนฟังพุ่นหรือฟังพี่ ไปจ้ะไปเบิ่งพร้อมกันพี่น้องป้านี่เป็นจังได ป้านี่ซุ่มดีอยู่จ้ะ โอ้ย ย่างเข้ามายายจิ๋วก็ได้แล้วจ้า พี่น้อง พุ่น มุเจ้าเห็นบ่พุ่นเหลืองๆอยู่เทิงป่าพุ่นพุ่น นี่พี่น้องมุเจ้าเห็นบ่นี่ พุ่นน่ะ ว้ายเบิ่งเอาน้ำยายจิ๋วแน่พุ่น พุ่นพุ่นพุ่น อุ้ย เอ้ยอยากแก่ล่ะพี่น้องเอ้ยฝนตกห้ำเพิ่น เก็บกันเลยจ้า ว้าย โดนๆสิได้พ่อเป็นหมู่จังสี่เนาะจ้ะ โอ้ยอ่อนซ้อนเด้ว่ะ อ่อนซ้อนดอกเห็ดเด้เหรอ กระตามาไว้ทั้งพี่ก่อน มื้อนี้มากับกระตาใหญ่เด้พี่น้อง ว้าย เบิ่งพี่น้องพุ่น พุ่น พุ่นยุ่มหนึ่งยายจิ๋วเห็นไว้เทิงพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไป เอากลุ่มนี้เบิดก่อนจ้ะ ว้ายหมาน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 ละจ้ะมื้อนี้หมานแล้ว ยายจิ๋วหมานเห็ดแล้ว ถ้าบ่เก็บมื้อนี้ก็สิมุ่นก็สิอัน เฒ่าทิ่มแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งลักษณะดอกเพิ่น ฝนตกห้ำเพิ่นจ้ะ โอ้ยพี่น้องพี่ จักสิแม่นสัตว์หรือแม่นคนย่างมาเตะก็สิแม่นสัตว์นั่นล่ะถ้าแม่นคนย่างมาเพิ่นก็เก็บเอาเบิดแล้วล่ะ อืมเตะมุนเบิดล่ะ พุ่นอันหนึ่ง หลุดออกจากกัน เงามันพุ่นน่ะอุ้ยมึงเนี่ย ปาด โอ้ยอันซ้อนเดีย สีเหลือง สีเหลืองทองเลยจ้า อ้ายหมานจ้ะยายจิ๋วเก็บเห็ดบ่เคยเก็บอัน งามเด้อจ้ะยายจิ๋ว เก็บเห็ดมุน ไปจ้ะพี่น้องย่างเลาะกันเบิ่ง พุ่น พุ่นอยู่ทั้งพุ่นเหลืองๆพุ่นพุ่น มาจ้ะเก็บกันก่อน ว้าย ดอกยังน้อยอยู่ก็มีจ้ะ น้อยแห้งก็บ่เอาเนาะพี่น้องไปจ้ะ นี่พออีกแล้ว อุ้ย ดอกกำลังงามเลยจ้ะ นี่พี่น้อง อืม ดอกนี่งามจ้ะ ปุ่นเห็นอีหยังเป็นเทาเตบเตบอยู่ ก็สิเป็นเห็ดหนังไก่จ้ะ นี่จ้ะเห็ดหนังไก่ อุ้ย เห็นบ่นั่น เจ้าเห็นน้ำข่อยบ่ เห็นน้ำยายจิ๋วบ่จ้า นี่ เห็นมันปูดอกใหญ่ๆเบิ่มๆเลยจ้า โอ้ย มีหมานเห็ดมันปูจ้า เบิ่งแหน่เบิ่งดอกเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ย กำลังงามจ้ะ นี่อีก โอ้ย นี่จ้ะ สิเป็นเห็ดเหลืองอีกคือเก่าละจ้ะ ป่านี่เคยได้เห็ดเผิงหวานจ้ะ โอ้ยออกแต่ยามใดละเอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดายเด้ มึงเนี้ยนี่ เสียดายเด้ว่าเพิ่นแก่แล้วพี่น้องอุ้ยแต่ว่าก็ได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ คุณน่ะ ได้อยู่จ้า ขายังแข็งอยู่จ้ะ ไปจ้ะ เห็ดเผิงหวานออกแล้วเด้อบาทนี่ ป่านี่ยายจิ๋วเคยได้เห็ดเผิงหวานจ้ะก็เลยมาจอบเบิ่งเพิ่นนั่น นี่ก็แม่นเพิ่นเด้อนี่เด้อ นี่ กำลังออกจ้า ไป ย่างเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง